สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้พามา ออกกำลังกายค่ะทุกคน พามาชมวิวสวยๆนะคะดู แล้วออกมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ตอนแปดโมงเนาะ ได้ลง TikTok ไปบ้างนะคะ แต่ใน YouTube นี่เพิ่งเพิ่งได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ออกกำลังกายไปสองชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคน มันมีความสุขดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ อากาศเย็นแต่ว่ามีแดดนะคะ แล้วก็ไม่มีลมนะคะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นี่หาได้ยากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เลยมาออกกำลังกายค่ะทุกคน เลื่อนลูกค้านะคะ เป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายรถถึงได้เข้าไปทำงานนะคะ ก็อยากมีเวลาดูแลและใส่ใจตัวเองบ้างนั่นเองนะคะ บางทีคนเรานะคะ ในความคิดของรถนะคะ บางทีคนเราเงินเยอะนะคะ แต่ไม่มีความสุข ก็ไม่รู้จะมีเงินไปทำไมนะคะ <laughs> พูดให้เข้าข้างตัวเองเข้าไว้นะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะ งานทำได้นะคะ แต่ก็ ทำได้เท่าที่เท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ ทุกคน เพราะว่างานของรถนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักเนาะ ใช้กำลังมากนะคะ แล้วก็อายุขนาดนี้แล้วเกือบจะครึ่งร้อยแล้วนะคะ ก็อยากพยายามดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง ก็มีทำงานบ้างนะคะ ก็มีออกกำลังกายบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะดูแลสุขภาพนะคะ เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพกายค่ะทุกคนจ๋า ด้วยโรคภัยต่างๆที่เข้ามาเนาะ อย่างที่พวกเราก็ได้เห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สุขภาพทางจิตค่ะทุกคน สุขภาพทางจิตเป็นอย่างไรวะติ ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ก็มีการเกิดสงครามกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูข่าวมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความเครียดนะคะ เครียดในในทางด้านจิตใจนะคะ มันมันบั่นทอน มันหดหู่ พอเห็นแล้วมันหดหู่เหลือเกินนะคะ แล้วก็เลยอยากจะมาออกกำลังกายมารีแลกซ์บ้าง เพื่อให้เรานั้นไม่เกิดจิตตกนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางทีโลกเรานั้นเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราอยู่ร่วมกันกับหลายๆประเทศ หลายๆชนชั้น หลายๆชาติ มันก็พอมันเจอวิกฤตขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรค ไม่ว่าจะเป็นสงครามนะคะ มันทำให้เราวิกลจริตค่ะทุกคนค่ะ จิตตกได้ แล้วก็ทำให้เราหดหู่นะคะ พอเราหดหู่นะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพนะคะ สุขภาพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะคะ อะไรที่ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นรถนั้นได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คือเคร่งเครียดกับงานมากแล้วก็เครียดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะก็จะห่างหาย กับการลงคลิปไปบ้างนะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะพยายามลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะที่เยอรมันเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวรถกลับกล้องให้ดูนะ เห็นไหมคะบรรยากาศดีมากๆนะคะแล้วตัวเราเองแล้วก็พอเวลาเหนื่อยท้อใจอะไรนะคะเราก็ชอบมาออกกำลังกายค่ะทุกคนเพราะพอเวลาที่เราออกกำลังกายนั้นแล้วนะคะสมองเราจะสั่งสารอารมณ์ดีๆขึ้นมาค่ะนะคะจะทำให้เราอารมณ์ดีนั่นเองนะคะมันก็จะช่วย ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ อืมชื่นใจเนาะเจอบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะแล้วก็จะชอบออกมาเดินออกมารับลมอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นป่าเห็ดที่เราพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาเก็บเห็ดนะคะมาเก็บเห็ดมาเก็บผักนะคะก็จะเป็นโซนนี้แหละค่ะทุกคนเลาะๆตามริมน้ำนี้ไปนะคะเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้เวลาแล้วนะคะถ้าอากาศอย่างนี้ไม่นานนะคะเดี๋ยวผักจะเกิดแล้วค่ะทุกคนอันดับแรกก็คือจะเป็น กระเทียมป่านะคะกระเทียมป่าก็จะอยู่โซนโน้นนะคะอยู่ใกล้ๆริมน้ำฝั่งทางโน้นนะคะก็คาดว่าน่าจะไม่นานนะคะ เราก็จะได้เก็บผักกันแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระเทียมป่านะคะกระเทียมป่าผักเสี้ยนด้วยนะคะผักเสี้ยนป่านะคะเขาก็จัดอยู่ในแบะเหล่านะคะแบะเหล่าก็คือเขาจะมีกลิ่นเหมือนกระเทียมนะคะทุกคน ก็จะจะมีกลิ่นคล้ายๆกันก็ จะเราก็จะได้เก็บผักกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดรสนะคะที่ที่รถพามาเก็บเห็ดนะคะตรงนี้ก็จะมีเห็ดน้ำหมากบ้างนะคะแล้วก็เห็ดทัดคันทะเลนนะคะที่เขาเกิดอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้งก็จะเก็บตรงเนี้ยที่เราพามาเก็บผักบุ้งนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะแค่มาทักทายพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ อืมบรรยากาศอย่างนี้นะคะที่เยอรมันก็จะประมาณนี้นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะพยายามทักทายพี่ๆให้บ่อยๆนะคะคิดถึงทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดเอ่อ เอ่อเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น คลิปทั้งใน YouTube นะคะ Easy สะใภ้เยอรมันแล้วก็ เอ่อ Easy Live by รถในเพจ Facebook นั่นเองนะคะทุกคนและติดตามรถได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง TikTok นะคะ Miley TikTok นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านนะคะบ้านรถต้องวิ่งไปอีกประมาณสามกิโลนะคะกว่าจะถึงเนาะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย